มาค่ะ มีทั้งหมดห้าดอกนะคะ มา เก็บเลยค่ะ beautiful โอ้ นี่ค่ะ อืม สวยมากค่ะดอก สวย อืมดูค่ะ โอ้ย ใหญ่สวยมาก ดู ดูดอกเห็ด สองดอกนี่ได้หนึ่ง ค่ะ มาต่อ มุดเข้ามาก็เจอเลยค่ะทุกคน นี่ นี่ทุกคนเห็นไหม ห้าดอกนะคะ สี่ห้า ห้าดอก มา เก็บเลยค่ะ นี่อะไรเห็ดไหม โอ้ยเห็ด เห็ดจ๋า ดูค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ นี่ ได้ค่ะ ป่านนี้มาทันค่ะ สวยทุกดอก นี่ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จ้า นี่จ้ะ ครอบครัวนี้ห้าดอกค่ะ ห้าดอกแรก มุดเข้ามาอีกรอบนะคะ ที่มุดเข้ามาในป่านี้เป็นรอบที่สองนะคะ ไปต่อค่ะทุกคนที่เห็นตรงนู้นอีกสามดอก สามหรือสี่ดอกไม่รู้ค่ะไปะปะปะ ปะ มุดเข้าไปตรงนี้ นี่ โอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อุ้ยสองดอก สองหรือสามสาม สามดอกค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันไปยาก นี่ค่ะ สามดอก โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่ค่ะ อุ้ยนู่นด้านล่างสี่ห้าหก อุ้ย ไปเอาสามดอกนี้ก่อนค่ะ ได้ค่ะอันนี้ นี่ นี่ค่ะ ได้ค่ะ นี่ ได้ ได้ทุกดอกนู้นไปอีก ตรงนู้นสวยมากทุกคน ที่เห็นดอกใหญ่แบบสวยมาก อู้ยตรงนู้นอีกทุกคน เห็ด จะไปมุมไหนดี อู้ตรงนู้นอีก อู้ยเห็ด มีทั้งซ้ายทั้งขวา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิปลื่นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะช้าช้าๆนะช้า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 ๆไป ไป จะไปซ้ายหรือไปขวาก่อนทุกคน มันเยอะอุ้ย นี่ค่ะดอกนี้ใหญ่ สวยมาก อืมดอกนี้ทุกคน ลูกค้ายิ้มค่ะดอกนี้ เห็นไหม อืม ไปค่ะ นี่ ไป อุ้ยเดี๋ยวนะ ขออภัยที่แบบช้าเนาะมันมัน มุดยากค่ะ นี่ค่ะ สวย ไปต่อ นู่นสามดอกตรงนู้นค่ะไปสามหรือสี่ดอกไม่รู้เห็น ตั้งเรียงค่ะไป ไปไปนี่ค่ะมาต่อตรงนี้ สี่ดอกนะคะ นี่อุ้ย พอได้ค่ะเอาไปอบเนาะ นี่ ทิปชอบดอกประมาณนี้นะคะ เอาไปกินเองค่ะดอกไหนแก่แต่มันไม่แก่หรอกมันอยู่ประมาณวัยกลางคน <laughs> นี่ค่ะ อันนี้อ้ออสาวๆค่ะ ไป ดอกไหน ใต้หมวกเหลืองเรากินเองนะคะ ไปดอกนั้นผ่านค่ะผ่าน นี่ค่ะจะเต็มแล้วค่ะ ห้านาที ไปต่อค่ะไปต่อกลุ่มนู้นค่ะ มาต่อครอบครัวนี้ค่ะดูทุกคน อุ้ยสวยมากครอบครัวสุดสวย อ้อๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดอกที่สองครอบครัวนี้ ฮะ เย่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  อันนี้ ได้ไหมทุกคน ทำไมนอนอย่างนั้นอุ้ยได้อยู่นะ ได้ค่ะได้ แต่เขา เกิดมาแบบ นอนนะ นี่ค่ะมาดู ไอ้นี่ตรงนี้ โอ้ทุกคนสวยอะไรขนาดนี้ นี่ค่ะ ครอบครัวสุดสวย นั่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว เอารายย่อยก่อน รายย่อยก่อนนะคะ นี่นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ ว้าว มีดอกเล็กก็ด้วยทุกคน นี่ค่ะ มา มาต่อครอบครัวนี้ค่ะ ครอบครัวนี้ family นี้ นี่ สวยมาก มาค่ะ ได้ทุกดอกนะคะ ครอบครัวนี้ นี่ค่ะ ปิดรูเขาค่ะ นี่ค่ะ ครอบครัวนี้ ไปต่อค่ะทุกคน สวยมาก ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ โพดโผ เดี๋ยว นี่ ขาใหญ่แบบ โอ้ยขา ทุกคนที่ไม่เคยเจอเห็ด ขาแบบ ขาอย่างนี้มาก่อน เนี่ย เนี่ย มันใหญ่ไหม สวยมาก สุดยอด ค่ะ ปิดค่ะ ปิด ไปต่อค่ะทุกคน นู่น อุ้ยเห็ด นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ดอกนี้ไม่เอานะคะ จริงๆมันก็พอได้แหละ แต่ทิป ไม่เอาดอกนั้น ปล่อยเป็นแม่แม่พันธุ์ เอซิง มาเอา อ๋ออ๋อ พี่หรั่งเอาไปแล้วทุกคน <laughs> ที่ว่าที่ไม่เอา <laughs> แกบอกมันได้ มัน มันแข็งอยู่นะคะ มันใช้ได้ค่ะ นี่ ไปค่ะ ตรงนู้นค่ะ ต่อตรงนู้นค่ะ ต่อตรงนู้น นี่ค่ะทุกคนดู โอ้ย นู่นนู่น เรียง มา เอาดอกนี้ก่อนค่ะ อืม ได้ค่ะ ไปค่ะไปไปไป ไปนู่น อู้ขึ้นเรียง เรียงแถวแบบ อู้ อู้ มันจะได้ไหมมันแก่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวทิพคัดเอา อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ นี่ โอ้ดูทุกคน ดูเห็ดค่ะเห็นไหม โอ้ มาไม่ทัน กลุ่มนี้ถ้าทิพเจอตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ทิพได้แล้วเนี่ย ผ่านค่ะผ่านไป เราไปเอาดอกอ้อๆของเราดีกว่า เอาไปไม่ได้ดูสองดอกนู้น หมวกขาว อุ้ยสามดอกสี่ดอกห้าดอก หกเจ็ดแปดเก้าอุ้ยเห็ด <laughs> ขออภัยถ้าเสียงดังนะคะที่ขออภัยจริงๆนะ มันตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยว มุดยาก นี่ค่ะแม่ลูกคู่นี้พอได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ย โอ้ย อืมเดี๋ยวทิพเอารังผึ้งออกนะคะ เนี่ย เอาค่ะเอาดอกนี้ ปิดรูเขาค่ะ นี่มาต่อดอกนี้ค่ะทุกคน นี่ อืม ไปค่ะไปมุด ตรงนู้นค่ะดอกนู้นอุ้ยอวบสวยอุ้ย อุ้ย ที่เดียวทุกคน ดูเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกที่เดียวกัน ไปไปไปยังไงน่ะ มันมัน ขอนไม้ค่ะ ไปไง เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้ย หกดอกที่เดียวกันค่ะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวทิพย์จะเอาให้ดู นี่ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง สามสี่ห้า นี่ค่ะ มีทั้งหมดห้าดอกนะคะ มา เก็บเลยค่ะ beautiful โอ้ยทุกคน เมื่อกี้ทิพย์ เดินเตะไปเนาะมันก็เลย เนี่ยค่ะดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ค่ะ นี่ สามดอก อุ้ยนิ่มค่ะนิ่มค่ะอันนี้ นี่ค่ะครอบครัวนี้ห้าดอกค่ะอ้อๆสวยๆไปต่อกลุ่มนู้นค่ะหลายดอกเหมือนกันโอ้ยเห็ดทิปยกกลุ่มนู้นให้พี่หรั่งไปแล้วนะคะสิบดอกนะ เรามาดูเนี่ยค่ะกลุ่มนี้กัน เราจะได้กี่ดอกคัดไปด้วยกันค่ะ เนี่ย อุ้ยทุกคน สามดอกสี่ดอกเอ้ยสามดอก เนี่ย แม่ลูกเราเอาลูกเขานะคะ เนาะเนี่ย เอาลูกเขาค่ะ โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะเห็นไหมเนี่ย ไปเน่าไปด้วยกันค่ะ ขออภัย นี่เดี๋ยวเรามาเอา เหลนเขา พ่อแม่ลูกหลาน หลานเหลน มาเอาเหลนเขาต่อ นี่ นี่ค่ะ ไปไปตรงนู้นค่ะตรงนู้นตรงนู้น โอ้ย เดี๋ยวนะโอ้ยดอกอ้อๆมุดยาก โอ้ยเห็ด โอ้ย เห็ดจ้านู่น แม่ลูกอีกคู่หนึ่ง มา นี่ค่ะนี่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  อุ้ย นู่นอีกครอบครัวหนึ่งสามดอก อุ้ย ไปไง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ช้าช้านะคะ นี่ค่ะ สี่ดอกครอบครัวนี้ เห็นไหมคะ มาเอาดอกอ้อๆเอาเฉพาะลูกเขาค่ะ นี่ค่ะ สองดอกนี้ ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันในป่านะคะ นี่มาเอาดอกนี้ค่ะ อืม สวย ไปค่ะไปไปต่อกลุ่มนู้นค่ะกลุ่มนู้น กลุ่มนู้นกี่ดอกไม่รู้ ไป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  ดูค่ะทุกคน ว่า มุดกันยังไงดู ดูพี่หรั่งนอนเก็บเห็ด <laughs> มันมุดแบบ เนี่ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศการเก็บเห็ดของเรา ว่ายากลำบากขนาดไหน นี่ นู้นดอกนู้นสวยมากทุกคนเห็นไหม ดอกนู้นเป็นของพี่หรั่งนะคะ เนี่ย อุ้ยอวบสวยมากเลยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหม แกบอกให้เก็บเลยเราเก็บเลยค่ะ ไป We can take that. Yeah, I mean beautiful. Can take that. Okay. ค่ะสิบนาทีทิปออกมาหายใจในที่โล่งๆก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้า ทุกคน อู้หู เห็ดนู่นตรงนู้นแล้วดูตรงนี้ โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ กำลังบอกพักเหนื่อย มา โอ้ยเก็บค่ะเก็บ เห็ด อุ้ย นี่ค่ะ ปิด โอ้ย เห็ดจ๋า น้องเห็ด <laughs> น้องเห็ดจะเยอะไปไหน โอ้ยพี่เหนื่อย ไป ไปจ้ะ นู่นนู่นนู่นกลุ่มนู้นทีมนู้นไป ไปดูครอบครัวนู้นแฟน family นั้นค่ะ ทีมนู้น อืม ได้กี่ดอกเอาแต่ลูกเขานะคะเอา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  ยังไม่ไปนู่นค่ะ เจอน้องเล็กที่นี่ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ช้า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  แวะเก็บน้องเล็กก่อน <laughs> นู่นจ้ะนู่นอุ้ย นี่ อุ้ย ดู แก่ตายค่ะ แก่ตาย ดอกนู้นได้ไหมดอกนู้นน่าจะได้ค่ะเห็นไหม ไปไง เนาะ วางตะกร้า ดูขา โอ้ย ได้ค่ะ อุ้ย โอ้ครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้ไม่ได้ค่ะ แกตายหมดแล้ว ไม่ได้ค่ะ ไปต่อค่ะ นี้มีทั้งหมดสี่ดอกนะคะทุกคน ไป เก็บไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปจ้า ไป ทุกท่านทุกคนตามทิปมา นี่จ้ะ ปิดค่ะ ไปสองดอกนั้นค่ะ อุ้ย สองดอก เดี๋ยว สองดอกนี้ค่ะ ฮะ เจ๊เนี่ย อุ้ย นี่ค่ะ ได้ ไปค่ะ ไปต่อตรงนู้นนะคะ กลุ่มนู้นค่ะ มาต่อดอกนี้กันค่ะทุกคน โอ้ย สวย นางสวยมากๆดอกนี้ เดี๋ยว แข็งปัก อุ้ย ติดรากไม้ทุกคนเอ้ยค่ะ เดี๋ยว เอายาก <laughs> ทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย แต่สวยมากค่ะ คุ้มค่ากับการงัด <laughs> นี่ สุดยอด แข็งปัก มาค่ะ ปิดรูนางไว้ นี่ค่ะ นี่ เต็มแล้วค่ะทุกคน เต็มรอบสองนะคะ เนี่ย เต็มตะกร้าอีกรอบที่สองนะคะ ไปต่อกลุ่มนู้นค่ะ ปะปะปะ โอ้ย ดูกลุ่มนี้ ดูทีมนี้ค่ะทุกคน สวยมาก มา ดูขานะคะ โอ้ย นี่ นี่ค่ะ มา นี่สามดอกนะคะ อวบอวบอ้อๆนู่นดอก ดอกแม่เขา ดอกแม่เขาไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ อืม สวยมากค่ะ ดอก สาม สามดอกนี้ ไปต่อค่ะ ตรงนู้นค่ะ พี่หลังเรียกนะคะ เยอะค่ะ เยอะ เยอะ คนดูเห็ด แม่พันธุ์ค่ะ ปล่อยให้เป็นแม่พันธุ์ ดู โอ้ย ใหญ่มาก สองดอก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มา นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ ทุกคน ดู มาเอาลูกค่ะ ทุกคนมาเอา มาดูค่ะ สองดอกนี้ โอ้ โพดโพ ที่ไม่เคยเจอเห็ดแบบ สวยอวบสวยใหญ่สวยแบบขนาดนี้ค่ะ ดู อืม มา เลยค่ะ อุ้ย ไม่แน่นจังเลยทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ อืม สวย อืมดูค่ะ โอ้ยใหญ่สวยมากดู ดูดอกเห็ด สองดอกนี้ได้หนึ่งถ้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเอา สองดอกนี้ค่ะ สองดอกนี้จ้าทุกคน นะ ดงเห็ดผึ้งหวานค่ะป่ารกแต่เห็ดเยอะนะคะ นี่ค่ะ สวย ไปค่ะ มุดกัน มุดกันต่อค่ะทุกคน มาต่อครอบครัวนี้ค่ะทุกคนดู ทิพย์คิดว่าน่าจะได้ดอกเดียวนะคะนี่ ดู อันนั้นก็ปล่อยผ่านนะคะ นู่นไปเอาดอกนู้นค่ะ ไป นี่ นี่จ้า นี่ ตะกร้าที่สี่ เยอะเลย เยอะเลยถ้าอยู่ด้านใต้ต้นสนทุกต้นเลยค่ะ สมมติเอาไป ต่อตรงนี้ค่ะ แม่ลูก แม่กับลูก แต่ทิพย์ไม่เอาแม่เขานะคะนี่ เราจะเอาลูกเขา เดี๋ยวให้แม่เขาเอ่อ อยู่ในป่าต่อไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย ไปค่ะไปไปต่อตรงนู้นค่ะ ป่ารก นี่ ไปค่ะ มุด ตรงนู้นน่าจะมี เยอะเลยแหละทุกคนเยอะเลยอยู่ใต้ต้นสนค่ะ ขึ้นทุกต้น ทุกคนค่ะทิพย์เจอตรงนี้สิบห้าดอกครอบครัวเดียวกันสิบห้าดอกนะคะ นี่ผ่านผ่าน มาดูดอกนี้ค่ะ ได้ไหม อืมพอได้ค่ะพอได้ไปไป มาเอาดอกนี้ค่ะ อันนี้ อ้ออ้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ สามดอก อุ้ย ใส่ตะกร้าเลยนะคะ นี่เดี๋ยวนะ ดูกลุ่มนี้ เห็นไหมคะ อุ้ยอันนี้ เห็นไหมคะขาวๆไม่เอาไม่รอดค่ะ นี่ อุ้ยทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ อืม ทุกคนไม่รอดค่ะเห็นไหมคะ ขออภัยนะคะที่บอกห้ามถอน ที่ว่าไม่รอดสักถกสักดอกไม่ถอนดีกว่าเนาะ ปล่อยไว้ค่ะปล่อยไว้นี่ค่ะ อุ้ย มา มุดยากมาก แต่ก็คุ้มแหละทุกคน มันมันสวย มันได้เห็ดสวย มา เอาดอกนี้ค่ะ นี่ อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งป่ะ อุ้ยไม่ใช่ นี่ค่ะ อ้วน นี่ค่ะ โอ้ยนู่นนู่นดอกหนึ่ง โอ้ยดงเห็ด เดี๋ยวนะ โอ้เนี่ยค่ะทุกคน ได้วันนี้นะคะแล้วก็อีก อีกกระบะหนึ่งอยู่ในรถนะคะ พี่หลังตัดขา